เราจะล่องแก่งทั้งหมด 30 นาที
ฮะเดี๋ยวที่
ที่เขาเรียกกันเป็นชั่วโมงนะคะพี่เพนด้า
อ๋อ โอเค อ๋อคนล้านแปดมีอยู่จริงทุกคนเนี่ย
อยากเป็นนางโชว์แบบว่าเลิศมากเลยพี่เพนด้า
เขาบอกตอนนี้นางจะเป็น จะกินข้าวโอ๊ย มืดมาก เยอะมาก
ตลาดกระเทยคนแรก
ออกคนแรกของโลก ซูโทเปียจริงน่ารักจัง เลยค่ะ10 10 10ที่แบบว่าเสียวที่สุด คุ้มกับที่รอ1 ชั่วโมงนะโหมันชิบหาย
มันตาไหลแล้ว
น้ำตาไหลเลยเดี๋ยววันนี้เราจะไป Disneyland กันนะทุกคน ไปกันจ้า ค่ะถึงแล้วค่ะ Disneyland เซี่ยงไฮ้ค่ะ ทางเข้านะทุกคนคนเยอะมากแค่ทางเข้าก็คือโห คนล้านแปดมีอยู่จริงทุกคนคนโคตรเยอะเลยสำหรับใครที่ไม่อยากต่อคิวนะคะทุกคนก็จะมี Disney Premier Access อันนี้เนี่ยจะค่อนข้างแพงมาก 1,000 หยวนเนี่ยจะลัดคิวได้ 8 ครั้งนะคะทุกคนโคตรแพง 1,000 เนี่ย 5,000 บาทก็คือได้ 8 ชิ้นอ่ะโอ้โห ไม่ไหวอ่ะไม่ยอมต่อแถวดีกว่าเปลืองเงิน ตั๋วแต่ละใบจะไม่เหมือนกันเนาะ โอ้คนเยอะมาก อันนี้ขนาดมาวันพฤหัสนะทุกคน ตรงลานปราสาทเนี่ยคนก็จะเยอะเป็นพิเศษ เดี๋ยวจะมีพาเลทตอน 10:45 ทุกคนเป็นพาเลทรอบแรก จะบอกว่าพาเลทที่นี่มีหลายรอบมาก ทุกคนก็เริ่มมายืนต่อดูพาเลทกันแล้วนะ
พาเลทมาแล้ว
แล้วเลย อันเนี้ย ไหนลองรีวิวโชว์แบบกล้องสไลด์ไต้หวันหน่อยว่า
อุ้ยแบบว่าเลิศมากเลยพี่เฟนด้าคือแบบโชว์แบบอุ้ยหนูยืนแล้วคนหัวลุกอะ
คนหัวรู้โอ้
ตอนยืนดูคนหัวลุกแบบเยี่ยวจะแตก
แล้วถ้าเป็นกล้องเป็นนันลีล่ะ
โอ้ยอะไรอะ
โชว์อะไรวะโอ้โหจ่ารอยืนตั้งครึ่งชั่วโมง
คือแบบโชว์มาไม่ถึง20 นาทีแล้วไม่อลังการ
ทำไมจริงหนูชอบโชว์นี้มาก
จริงเหรอความใฝ่ฝันของพวกเราตอนนี้นางจะเป็นโชว์ที่สวนสนุกเท่านั้นเนาะ
อยากเป็นนางโชว์ค่ะ เท่านั้น
โซนแรกที่เราจะเข้าไปฮะก็จะเป็น Adventure Isle บรรยากาศจะเป็น feel แบบแอฟริกาป่าๆหน่อยนะครับเป็นแบบลุยๆกินของจะกินของโอ๊ย Rocking Rapid นะคะทุกคนมาต่อได้ตอนนี้คนยังไม่เยอะมาก ที่จีนถ้าเกิดว่าใครอยากจะต่อถ่ายรูปกับพวกตัวการ์ตูนนะคะ ก็จะต้องต่อแถวแบบนี้เลย เราจะเล่นเครื่องเล่นแรกนะคะ Sorry at the Horizon เขาบอกว่าต่อ 30 นาที
เขาบอกว่าเครื่องเล่นเนี่ยเล่นทั้งหมด
ฮะ
30 นาที เราจะล่องแก่งทั้งหมด
หรอ
30 นาที
ฮะเดี๋ยวที
ที่เซี่ยงไฮ้เขาเล่นกันเป็นชั่วโมงนะคะพี่เพนด้าเครื่องเล่นน่ะ
อ๋อโอเคโอเคมีอยู่จริง ถ้าคุณนี่คิดว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงก็คือเรื่องจริงเลิศ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขึ้นมาแบบ feel แฮร์รี่พอตเตอร์ มืดมาก
เราต้องใส่แว่นเหรอ
นี่นะคะ เครื่องเล่นแรก
Magic
Magic Pass ว้าว เหมือนในเครื่องบินเลย ว้าว เลิศเลิศเลิศ ใช่เหมือนได้มาเที่ยวกำแพงเมืองจีน เซี่ยงไฮ้ จะสั่งไก่งวงกินใช่ไหมทุกคนมันจะต้องสั่งผ่านแอปเท่านั้นนะงงมาก แต่ซึ่งถ้าใครไม่มีแอปอยู่ที่จีนคือลำบากมากต้องโหลดแอปนะทุกคน Alipay มาแล้วค่ะ ว้าวไก่งวงใหญ่มากชิ้นละ 85 หยวนนะคะก็ประมาณ 422 บาท ไก่ต้องเอาไก่ลากไปกินในไหนนะคะ
บนบกค่ะ
ในน้ำถูกต้องค่ะ
มาชิสายอมานี่
ไหนไก่เอา
มาชิสายอมาชิซอ
กินเร็วจังน้องอร่อยไหม
อร่อยมาก
ไก่กินทั้งต้นเลยมันจะเป็นรสหม่าล่า ถ้าเกิดว่าไก่เนี้ยไปขายที่ไทยคงเป็นรสต้มยำ มาดูเครื่องเล่นนี้นะคะ ระบบเร็วมากเลยเนาะรันเร็วมากคนนี้ออกขึ้นปุ๊บเลยไหมลำไยเลิศ <laughs>
对，我一直在说我们，其实。
เลิศ สมบัติเยอะมาก สมบัติเยอะ เวอร์มากไม่คิดว่าจะเวอร์ขนาดนี้เลยทุกคน
เราเป็นโจรสลัดเลยแต่ว่าเราเป็นโจรสลัดกระเทยคนแรก
ใช่ เออคนแรกของเมืองไทยปะ
โลกเลย
คนแรกของโลกทำถึงเกิน เลิศ คนจีนอยู่ดีๆก็เดินแซงใช่ปะเราเดินจับมืออย่างนี้เลยบล็อกแถว
ห้ามแตก
ห้ามแซง ว้า อันนี้คือเราเข้ามาดินแดนซูโทเปียนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ซูโทเปียพอยเหมือนมากน่ารักจริงๆน่ารักเลย <laughs> ว้าว เวอร์มาก ดีกว่าที่คิดมากไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ทำดีทำถึงเอาไปเลยค่ะ10
ทำดีมากทำดีมาก
10 10เขาบอกว่าโซนยูโทเปียเนี่ยก็จะมีที่เดียวในโลกอยากจะให้ทุกคนมาโซนยูโทเปียทุกคนนี่ซูโทเปีย พักทานอาหารกลางวันนะทุกคนตอนนี้บ่าย 2แล้วทุกคนยังไม่ทันทำอะไรเลยบ่าย 2แล้ว ไก่เซ็ต combo น่ากินมากสปาเกตตี้พระเอกหนังฟินฟินไหมฮะน้องจ๊อบ
ฟินมากแต่ว่าเป็นเลนฟูลหลีหู
ฟินนะ โห อร่อยมาก
ที่เมนูไก่นะครับ
โอ้อยากจะสาธิตวิธีการฉีกไก่นะฮะ เลย <laughs> อาหารที่นี่แพงมาก อย่างอันเนี้ย500 บาท อันเนี้ย เซตละ1,500แพงกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อโซน Toy Story Land กันนะฮะ Toy Story ว้าว โซนของเล่นแอนดี้นะคะ Toy Story อันนี้ก็จะอยู่โซนอวกาศนะคะ ตรงนี้คือจะเป็นโซนบัซไลท์เยียร์ทุกคนจะเป็นโลกแห่งอวกาศ โลดทำถึงมาก อันยัง ตรงนั้นเราจะมองเห็นปราสาท Disneyland ด้วยนะทุกคน จะพาไปเล่นเครื่องเล่นในอวกาศเป็นรถไฟเหาะนะคะทุกคน เป็นรถไฟที่แบบว่าเสียวที่สุดใน Disneyland Tron รอประมาณ 40 นาทีทุกคนเรา เป็นมอไซค์เนี่ยจะเป็นมอไซค์แบบจะนั่งแบบเป็นรถไฟเหาะแบบขับลื่นบึ้นๆเลย
เหมือนรถไฟที่ฉงชิ่งไหมคะ
เหมือนนะคะ เหมือนค่ะ ว้าว ไปค่ะ จะเป็นวันนี้นะคะ แล้วก็ในรถไฟเนี่ยมันจะมีช่องที่เก็บโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะตรงนี้ แต่มันจะตกหรือเปล่านะ นี่เขาก็จะให้ นี่นะคะ10 เต็ม 10 ให้ 100
10 เต็ม 10 ดีมาก
ดีมากเลิศมากคือดีแบบดีจริงๆอ่ะไม่เคยคิดว่าแบบจะดีขนาดนี้ คุ้มกับที่รอ1 ชั่วโมงนะโห
เออ
แม่งมันชิบหาย
มันมากน้ำตาไหลแล้วเนี่ย
เรา น้ำตาไหลเลยสวยมาก พระเอกของงานนี้นะคะก็คือมิกกี้เมาส์ทุกคนดิสนีย์มิกกี้เมาส์ อันนี้เป็นคนดีกว่า บรรยากาศแบบดิสนีย์แลนด์น่ารักก็ บอกว่า parade ที่เนี่ยมีทุกชั่วโมงเลยทุกคนไม่ต้องกลัวว่าใครมาเวลาไหนไม่ต้องกลัวพลาดนะทุกคนมีโชว์ตลอดเลยวันนี้หยุดงานเหรอครับปกติต้องไปโชว์
วาย
วันนี้หยุดใช่ไหมวันนี้เขาให้หยุดวันหนึ่งใช่ไหม
วันนี้เขาให้หยุดค่ะวันนี้เขาบอกว่าให้พาคุณเพื่อนๆมาใช่
อ๋อสวมไปเลยสวมเป็นนักท่องเที่ยว นี่ฮาว นี่มีวอฟเฟิลมิกกี้เมาส์น่ารักมากเลยแวะคาเฟ่นิดนึงนะทุกคนเหนื่อยมากเพราะเราจะรอดูพลุแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นต่อด้วยนะคะ นี่เข้ามาในโซนมาเวลแล้วนะฮะก็ข้างในจะเป็นที่ถ่ายรูปนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปข้างในเดี๋ยวเราจะไปหมุนที่อื่นกันก่อนดีกว่า โอ้น่ารักมาก นี่กำลังจะไปต่อแถวไวกิ้งนะคะนี่ใช้เวลาต่อประมาณ40 นาที ไปกันเลยค่ะ คนวิธีการต่อให้เร็วนะคะก็คือไอ้เครื่องเล่นเนี้ยมันจะมี single line ใช่ป่ะสำหรับคนที่มาคนเดียวเราสามารถต่อแถวนั้นก็ได้เขาก็จะให้เป็นบัตรมาทุกคนแล้วเหมือนประมาณว่าอันเนี้ยเป็นเศษที่แบบว่าใครมาคนเดียวอ่ะก็สามารถไปจอยคนอื่นได้ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสที่จะต้องนั่งกับเพื่อนแนะนำว่าให้มานั่งตรงเนี้ยเนี่ยเร็วกว่าประมาณ40 นาที อันนี้ที่บอกนะคะเป็น single rider entrance แต่เราจะพามาที่ Market Cafe นะคะว่าดูข้างในเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีเนี่ยหมาล่าทั่ง noodle ด้วยนะคะทงคัตสึก็มี นี่ เป็นแบบว่าดิสนีย์ใช่เยอะมากเป็นคอนเซปต์กับการ์ตูนโห อลังการจริงว่าไปหมดเลย มีหลายห้องมากห้องแต่ละห้องก็คือจะเป็นแบบแต่ละคอนเซปต์ก็คือจะแบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย หลายคอนเซปต์หลายเมนูมีเยอะมากทุกคนอลังการสุดๆ food court ที่นี่
两杯可乐。
โอ้ยน่ารักมากมิกกี้เมาส์ ผัดหมี่ฮกเกี้ยน อร่อย ไก่อร่อยมาก
ว่าอยากได้อะไรลงไปอยู่ในคลิป
เสี่ยวหลงเปา น้องแบตหมดแล้วนะคะ น้องแบตหมด อะไรขนาดนั้นนะ เป็นไงบ้างครับคุณเมื่อกี้
อึ้ง
อึ้งกรรมการอึ้งงงเลยนี่
กรรมการอึ้งอึ้งแบบ งงไม่ได้งงสวยนะงงพลุ
งง ผู้คาดหวังไว้เยอะมากด้วยความที่แบบเป็นประเทศที่แบบผลิตพลุอะ
คือ แล้วแบบว่าอยากได้พลุที่เป็นแบบว่าพลุเจ้าหญิงเจ้าชายนิยายแบบว่า
แล้วแบบ อ๋อ ผู้ เจ้าชาย ภาพไม่ค่อยมีเลย
พลุเหลืองๆสวยๆนึกออกใช่ไหม
ใช่นึกออก
แต่เป็นพลุแอนิเมชัน
อย่างเงี้ยเท่าที่ทุกคนเห็นนะคะเป็นพวกแอนิเมชัน
แต่แบบในประเทศที่ปิดพลุแต่อันเนี้ยพูดตรงนั้นหนูเข้าใจนะมันเป็นเรื่องของ
ซึ่งแบบ
sustainable เรื่องของการรักต่อสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงหนู support พี่ไม่น่าไม่
อ่าฮะ จริงจริงอันนี้ก็เห็นด้วย support ค่ะ
support หรอ
support
ใช่ไหมอยากให้จะอย่างนี้ไปเรื่อยๆเจ๊ตอบเลย
ขยับตามเหมือนเจปะ support
ไม่ใช่ อยากให้มีพูดแบบ sustainable แบบรักสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยต่อไปไป่เรื่อยๆแต่ถามว่าปีหน้ามาไหมไม่มา
แบบนี้ใช เพราะวันนี้นะ ไม่มา จบแล้วนะทุกคนกับ 1 วันใน Disneyland เซี่ยงไฮ้เป็นยังไงกันบ้างนะคะใครชอบไม่ชอบหรือว่ามีคำแนะนำคอมเมนต์ยังไงก็สามารถเข้ามาเมาท์มอยพูดคุยกันได้นะทุกคนขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Frienda Lee นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปอะไรปังๆ ประเทศไหนที่ไหนคอยติดตามกันทุกคน บ๊ายบาย